เขาหยอกกัน ทิก้ากับอาชิค่ะ เขารักกันนะคู่นี้เขาหยอกกันทุกเช้าเลย เนี่ย เขาหยอกน้องทุกเช้าใช่ไหมลูก ไปเล่นกับน้องไป ไปเล่นกับน้องไป นี่ตัวอิจฉามาแล้ว <laughs> นี่เจซี่เนี่ยถ้าเล่นกับอาชิเมื่อไหร่เนี่ยเจซี่ต้องมาแล้ว เจซี่ต้องมาแล้ว ไปลูกไปเล่นกับน้องไป ไปเล่นกับน้องไป ไปอย่ามาเล่นกับแม่ไปเล่นกับน้อง ไม่เอา หยุด อาชิ ไปนู่น